เจ็บนะ เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับพวกผมอีกครั้งครับในเกม Grounded ใน part ที่ 18 กันแล้วนะฮะ เฮ้ย ตาย เยี่ยม ที่ผมได้ยินเสียงตัวหนึ่งด้วยทุกคน ขอนะจ๊ะฮึบ เฮ้ย อุ้ย ปูดเหม็นถึงนี่เลยขมคอมาก แค่นี้เหรอ มาตรวจแล้วก็ไป ว่า นี่เราไม่ได้ไม้มาด้วยนี่ว่า 1 2 3 4 5ไหน น้องตัวทอง เป็นอะไรอ่ะ โกรธใครมาหืม ฮึบ โอเคเราไปหาดอกไม้ก่อน อุ้ยบ้าเปล่า เฮ้ย ฮึบ แต่มดเยอะมากนะ ตั้งแต่เมื่อกี้แหละ ฮึบ เฮ้ย นี่เสียง มันมีตัวอะไรอยู่ใกล้ ที่ผมคิดหรือเปล่าใช่หรือเปล่า มันคงไม่มาทางนี้หรอก ถืออาวุธไว้เลยเตรียมตัวเตรียมตัว เก็บอีกฮะ ขอหมดเลยแล้วกันนะคะ อีกไหม ฝั่งนู้นอีกฮะทุกคน มาตามผมมา อุ้ย มีแต้มอีกแล้วอะ จริงถ้าทะลุฝั่งนี้อะเป็นบ้านผมได้เลยอะ คือทะลุฝั่งนั้นอะ ใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวผมทำทางปีนกำแพงฝั่งนี้เลยดีกว่าไหม แบบ ให้สูงๆอ่ะ อุ้ย เสียงอะไรข้างบน ตามหมดนี่ว่ะ มาเร็วมานี่มาเร็วมา ขอจิ้มหน่อย อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว ตัวอะไรอยู่ด้านบน อู้ มา ขอหน่อยครับ โอ้ตัวเดียวไม่ได้เหรอ ตัวบั๊กทุกคน ต้องจัดการตัวนี้ก่อนเนี่ยตัวใกล้ๆกัน มาเร็วมา ซิมก่อน ไปดูนะ อุ้ย เจ็บนะ เจ็บนะ โอ้ยเจ็บนะ อุ้ย เจ็บมากทุกคน อะไรทิ้งเดียว นี่ดีกว่า แกทำอะไรได้ มา ติดพิษดิติดพิษดิ เออหน้าสั่นดิหน้าสั่นดิหน้าสั่นหน้าสั่นสั่นจ้าสั่นจ้าสั่นเลยเออหน้าสั่นไปดิ เยี่ยมทุกคนไปเรากลับกันดีกว่า เก็บแค่นี้แหละ ก็เดี๋ยวเราเอาไปวิจัยกันนะ ปึ๊บ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ อ๋อเต็ม อีกแล้ว ผมต้องเอาอะไรสักอย่างออกอ่ะอุ้ยจะพังแล้วอ่ะ อันนี้ดีกว่าออกดีกว่านะมันหาง่ายสุดละ เฮ้ยนี่ดีกว่า เยี่ยม ไปฮะ ไม่มองน้องไม่มอง สแกน เยี่ยม เอ๊ะหน้ากากเหรอ สแกน แค่นี้เหรอ หมดแล้วเหรอ จริงดิ หุย ระเบิด ระเบิดทุกคน ปึ๊บ อุ้ย ด้านหลัง เหนื่อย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  เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย ยังตามอีกแน่เลย ฮึบ ฮู อีกแล้วเลย ว้า แกทำหัวใจจะวาย แกทำไมฉันดูแย่ พวกแมลง จะบ้าตาย จะเหม็นไหมเนี่ย ตายนะ อุ้ยขาคำ ตายหรือไม่ตายด้วย ตายเลยนะ สอง สาม แล้วก็ดอกไม้ หนึ่งหนึ่ง ปึ๊บอย่าพึ่งนะ เติมของให้ เติมของให้อยู่แป๊บนึง อุ้ยหมด งาม งับงับ คือที่ผมเอาตรงนี้เพราะว่าแมลงตดก็จำเป็นเหมือนกันนะ ในการคราฟธนูพิษ ธนูแก๊ส 2 4อ๋อขาด1ผมต้องการหญ้าฮะทุกคน หญ้า ขอหญ้าหน่อยครับ เยอะๆเลยครับ เยี่ยม เราไปคราฟนี่ก่อนดีกว่าทำภารกิจแล้วเสร็จ เดี๋ยวค่อยมาคราฟได้ต่อ ค่อยมาคราฟกับดักต่อครับ ฮึบ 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 เยี่ยมถึงแล้ว เก็บของก่อน เก็บไปฮะ นี่ ตี ตุดแมงมุม หัวมันต้องการเท่าไหร่นะ เชือก2 1 2เยี่ยม ฮึบ เยี่ยม เสร็จแล้วทุกคนโอ้โห ได้ อาวุธหนัก ของเรานั่นเอง มีแรงสตันด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะใครชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ในครั้งหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบาย